สวัสดีครับท่านผู้ชม ในที่สุดก็สิ้นสุดการรอคอยครับสำหรับการเปิดตัว iPhone 6 ครับ ซึ่งทีมงานก็ขดตาหลับขับตานอนครับ เพื่อเสนอข้อมูลที่รวดเร็วฉับไวให้กับเพื่อนๆทุกคนครับ เรามาดูกันทีละอันเลยนะฮะสำหรับ iPhone 6 และ iPhone 6 Plus สิ่งหนึ่งที่หลายๆคนสนใจที่สุดนั่นก็คือในเรื่องของราคาครับ โดยมีการปรับเปลี่ยนจาก iPhone 5s ไปพอสมควรนะฮะ โดยต้องย้ำก่อนว่าเป็นราคาที่ติดสัญญาของต่างประเทศนะฮะ แต่ถ้าคาดการราคาในประเทศไทยก็น่าจะเป็นไปตามนี้ โดยที่ iPhone 6 หน้าจอ 4.7 นิ้ว ความจุก็เรียงกันตาม 16 GB 64 GB แล้วก็ 128 GB นะครับ ราคาก็ 23,900 27,900 แล้วก็ 31,900 บาทนะฮะ ส่วน iPhone 6 Plus หรือว่าหน้าจอ 5.5 นิ้ว ความจุ 16 GB 26,900 นะฮะ 64 GB 31,900 และ 128 GB 34,900 บาทส่วนวันวางขายที่ไทยครับก็คงต้องรอดูกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ โดยคาดว่าน่าจะเป็นเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ ส่วนหน้าตา iPhone 6 กับ iPhone 6 Plus ครับ ค่อนข้างที่จะเหมือนกับเครื่องที่หลุดออกมาก่อนหน้านี้เป๊ะเลย ที่เด่นๆก็คือเป็นเรื่องของการย้ายปุ่ม Sleep Wake นะฮะ จากที่แต่เดิมมันเคยอยู่บริเวณด้านบนของตัวเครื่อง แต่ใน iPhone 6 กับ iPhone 6 Plus ครับ ปุ่ม Sleep หรือ Wake นั้นถูกย้ายมาอยู่ทางด้านขวานะ เพื่อให้รองรับกับขนาดหน้าจอที่มีความใหญ่ขึ้นนะฮะส่วนในเรื่องของความบาง iPhone 6 แล้วก็ iPhone 6 Plus นี่ก็มีความบางกว่า 5S อยู่พอสมควรเลยทีเดียวฮะ สเปคของ 2 รุ่นนี้ครับ มีความใกล้เคียงมากครับ โดยแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดก็คือขนาดหน้าจอ มิติตัวเครื่องน้ำหนักแล้วก็แบตเตอรี่นะฮะ เราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่า iPhone 6 กับ iPhone 6 Plus มีสเปคอย่างไรบ้าง โดยถ้าเทียบกับประสิทธิภาพก็ต้องบอกว่าได้ปรับปรุงมาจาก 5S พอสมควรนะฮะ โดย CPU Apple A8 ของ iPhone 6 และ iPhone 6 Plus นั้น เป็นเทคโนโลยีแบบ 20 นาโนเมตรครับ ซึ่งจะแรงกว่าเดิมถึง 20% และประหยัดพลังงานกว่าเดิมถึง 50% และประหยัดพลังงานกว่าเดิมถึง 50% กล้องของ iPhone 6 และ iPhone 6 Plus ฮะ ยังคงใช้กล้องหลังที่ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล แต่เปลี่ยนเซ็นเซอร์ใหม่ยกชุดนะฮะ ทำให้การจับโฟกัสทำได้รวดเร็วขึ้นรวมถึงการใช้ระบบประมวลผลกล้องรุ่นใหม่และที่สำคัญครับ กล้องหลังของ iPhone 6 และ iPhone 6 Plus นั้นยังมาพร้อมกับระบบกันภาพสั่นไหวอีกด้วย การถ่ายภาพวิดีโอครับ สามารถถ่ายที่ความละเอียดสูงสุดแบบ Full HD โดยอยู่ที่ 30 fps หรือ 60 fps นะฮะ และการถ่ายวิดีโอแบบ Slow Motion ได้ที่ 120 fps หรือ 240 fps เลยทีเดียว ส่วนกล้องหน้า FaceTime ก็ยกเครื่องใหม่เช่นกันครับ เซ็นเซอร์ชุดใหม่แล้วก็รองรับการถ่าย Burst Shot หรือว่าการถ่ายรูปแบบรัวนั่นเองฮะ ถือว่าเอาใจสาวกเซลฟี่กันทีเดียว จากนี้ยังถ่ายรูปได้สว่างกว่าเดิมถึง 81% ที่น่าจับตามองอีกอันหนึงก็คือมาพร้อมกับ NFC ครับ โดย iPhone 6 กับ iPhone 6 Plus ออกมารองรับ Apple Pay หรือว่าระบบการจ่ายเงินอัจฉริยะจาก Apple โดยทำงานร่วมกับแอปพลิเคชัน Passbook นะฮะ สำหรับการสแกนบัตรเครดิตก็ง่ายมากๆ เพียงถ่ายรูปบัตรเครดิตไว้เป็นอันเรียบร้อยเลย และยังสามารถใช้แอป Find My iPhone ระงับการจ่ายเงินผ่าน NFC ได้อีกด้วยนะครับ โดยทาง Apple การันตีว่าระบบดังกล่าวมีความปลอดภัยสูงกว่าการรูดบัตรเครดิตเสียอีก โดยจะใช้ที่ประเทศอเมริกาเป็นที่แรกนะฮะ โดย iPhone 6 และ iPhone 6 Plus ครับ เริ่มจำหน่ายวันที่ 19 เดือนกันยายนนี้ในสหรัฐอเมริกาและอีกหลาย ๆ ประเทศนะฮะ นี่ก็คือช่วงแรกของ iPhone 6 ฮะ ช่วงหน้าอย่าพลาดชมนะครับสำหรับนาฬิกาอัจฉริยะของทาง Apple อย่าง Apple Watch ครับ ก็เปิดตัวเช่นกันครับ รอติดตามฮะ สวัสดีครับ